มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง การทำประกันเป็นเครื่องมือที่ดีที่จะช่วยในการสร้างรากฐานชีวิตให้มั่นคงในระยะยาว บทความเรื่อง สี่เหตุผลที่มนุษย์เงินเดือนควรทำประกัน ที่มาสมาคมนักวางแผนการเงินไทย เขียนโดยยุทธพงศ์แสงรัตน์ นักวางแผนการเงิน CFP เมื่อพูดถึงเรื่องการทำประกันชีวิตและสุขภาพสำหรับมนุษย์เงินเดือนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทำ ในเมื่อปัจจุบันมีสวัสดิการของบริษัทอยู่แล้ว และมองเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เพราะสามารถเบิกได้ในกรณีที่เจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยใน อีกทั้งไม่มีความกังวลอะไร ถ้าต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มเติม เพราะมีรายได้ประจำทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าหากมีการวางแผนการเงินที่ดี ครอบคลุมครบทุกด้าน หรือที่เรียกว่าการวางแผนการเงินแบบองค์รวม จะพบว่าการทำประกันเป็นเครื่องมือที่ดี ที่จะช่วยในการสร้างรากฐานชีวิตให้มั่นคงในระยะยาว ด้วยเหตุผลหลักๆ สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง สวัสดิการของบริษัทไม่เพียงพอ ถึงแม้ว่าจะมีสวัสดิการของบริษัท แต่ผลประโยชน์ความคุ้มครองที่ได้รับ มักจะเป็นความคุ้มครองเบื้องต้น เนื่องจากความต้องการและคุณภาพการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่น กรณีเสียชีวิต ทุพพลภาพ ค่าห้อง ค่ารักษาพยาบาล รวมถึงโรคร้ายแรงต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินค่อนข้างรุนแรง ดังนั้น การทำประกันเพิ่มเติมในส่วนที่ยังขาด จึงเป็นทางเลือกที่ดีในการป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้ได้ค่ะ สอง เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลช่วงวัยเกษียณ เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเตรียมล่วงหน้า เพราะหลังจากที่เกษียณไปแล้ว สวัสดิการของบริษัท รวมถึงสิทธิประกันสังคมจะไม่มีอีกต่อไป เหลือเพียงแค่หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองนั่นเอง ซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่างในการใช้สิทธิ์ ถ้าหากต้องการรักษาคุณภาพชีวิตให้เหมือนกับตอนที่ยังมีสวัสดิการอยู่ แนะนำให้เริ่มทำประกันตั้งแต่ตอนที่ยังทำงาน เพราะถ้ารอไปทำตอนที่เกษียณแล้ว นอกจากเบี้ยประกันจะแพงขึ้น ยังมีความเสี่ยงเรื่องปัญหาสุขภาพที่อาจจะถูกเพิ่มเบี้ยอีกด้วย สาม เพื่อการออมเงินในระยะยาว การออมเงินผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิต เช่น ประกันสะสมทรัพย์ ประกันบำนาญ หรือประกันควบการลงทุน จะช่วยให้มีการออมอย่างมีระเบียบวินัยและมีความต่อเนื่อง นับว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการออมเงินในระยะยาว อีกทั้งยังมีความแน่นอนของจำนวนเงินที่จะได้รับ ถึงแม้ว่าในระหว่างการออมจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น เสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินตามจำนวนเงินเอาประกันที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่ดีในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงอีกด้วยค่ะ สี่ เพื่อลดหย่อนภาษี เป็นสิทธิ์ลดหย่อนที่รัฐบาลส่งเสริม เพราะถือเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของทางรัฐบาล และช่วยลดผลการกระทบของทางเศรษฐกิจ อันเนื่องจากการเสียชีวิต ทุพพลภาพ และการเจ็บป่วย รวมถึงสนับสนุนให้มีการออมเงิน เพื่อเป็นการใช้จ่ายในยามเกษียณ ทำให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น สำหรับชีวิตมนุษย์เงินเดือน ควรจะเริ่มต้นด้วยการวางแผนการเงิน เพื่อวิเคราะห์ให้เห็นถึงความเสี่ยง และความต้องการในด้านต่างๆ ซึ่งจะทำให้สามารถเลือกแบบประกันได้อย่างเหมาะสม รวมถึงความสามารถในการจ่ายเบี้ยประกันในระยะยาว โดยที่ไม่ส่งผลกระทบกับเป้าหมายทางการเงินด้านอื่นๆด้วยค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะเปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่ Maruey